ปลูกผักปลูกผัก ปลูกหยังดีพี่น้อง <laughs> แต่ก็อยากหัวเจ้าของผักก็ต้องปลูกคลิปก็ต้องเฮ็ด อืม จะแม่นยากอื้ออากาศมันอันนั้นแน่และล่ะ มันแดดมันบ่จ้าแล้ว ต้องใส่แว่นก็ได้เนาะพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้ที่กูปลูกกวางตุ้ง กวางตุ้งกับผักกาดหัว เออบางคนเพิ่นก็เอิ้นหัวไชเท้าเนาะ ลาวเพิ่นลาวเอ้ไทยโคราชเพิ่นเอิ้นผักกาดหัวเขากับผักกาดหัวน้ำเพิ่นอืม แล้วก็สิมาปลูกกวางตุ้งไอ้แป้งนี่สิปลูกสองอย่างเนาะพี่น้องปลูกไอ้ ผักกาดหัวกับ กวางตุ้งเอ้ยบ่แม่นอุ้ยจะแม่นข่อยก็เว้าผิดเนาะ เขาเอิ้นหยัง ไอ้ ขึ้นสาย ขึ้นสายต้นขาอุ้ย เม็ดกระชอกเลยบัดเทื่อนี้ข่อยกับพ่อข่อยให้กันละโอ้โหได้เยอะมาก จะเบิ่งซ่องผักข่อยเด้อพี่น้องอย่าว่าแต่ข่อยว่าจังสันจังสี่ เฮ็ดจะได้ข่อยสิปลูกเบิด <laughs> ปีนี้ทั้งปีก็ปลูกบ่เบิดดอกเด้อพี่น้องเอ้ยได้มาหลายก็ดอก อือ อันนี้ข่อยสิปลูกอันนี้ก่อน เออ ผักกาดหัว ปลูกอย่างละครึ่ง อืม โอ้ทำนี่ก็ปลูกบ่เบิดดอกเนาะเห็นเฮียก็เก็บตายเลย หล่องมันก็ใหญ่กระดอกกระเดีย เออ มันแมนอยู่บ่ล่ะหึ อ้าว หลุมหนึ่ง สองหลุม เออใส่หลุมละสองเม็ด พ่อว่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลุมละเม็ดแต่ว่าเม็ดมันก็เต็งดีอยู่เด้ล่ะแต่ว่าอื้อ มันสิเอาจังไดดี เอาหลุมละสองแล้วเนาะมันมันงอกมาค่อยว่ากันใหม่เนาะ เออ มันงอกมากค่อยว่ากันใหม่ หลุมละสองเมตรมันงอกมากก็ค่อยจังถอนเอาดีกว่าเนาะ แม่นบ่หมู่เจ้าว่าการพลาด แต่ละมือแต่ละเว้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ หาปลูกแต่ผักแต่มีนี่แหละปลูกแท้ๆเลยจักกะจังได มีเวลาวะเวลาว่างกับเขาเลย เฮ็ดแต่เวียก หน้าที่รวยอู่ฟูเนี่ยเนาะเฮ็ดเวียกเก่งพอปานนี้ <laughs> เฮ็ดไปจมไป <laughs> คือคือที่ดี <laughs> มีความสุขเนาะพี่น้อง มีความสุขก็สิได้เฮ็ดแม่นบ่ เออ เฮ็ดไปจมไปมวนคัก ได้หลุมนี่แล้ววะเออหลุมอีกหลุมหนึ่ง ข่อยกับพ่อข่อยกันแล้วเนี่ย เหยียบร่องเอาโลดเนาะ เฮ็ดจะได้ล่ะ เกิดมายาวขายงขายาวไปว่าซั่น ปลูกผักไปได้มีความสุข ปลูกตามประสาข่อยนี่ล่ะ อื้อ นะ ใส่หลุมละสองเม็ดพ่อพี่น้องเม็ดแล้วก็เต็งดีอยู่ดอกบอกถึงว่าก็ อืม ผักกาดหัวผักกาดหัว ตามภาษาพี่บ่าข่อย คนมันกับมันก็ดอก อืม มันแห้ง น้ำก็ต้องหด ผักนะ น้ำก็ต้องหดผัก ปลูกก็ปลูก จักอิหยัง <laughs> ปลูกไปจมไปหัวยังไงเด้อลูกหลาเด้อ เออ ปลูกไปจมไปก่อนนะ หัวใหญ่ๆเด้อลูกเด้อ เออ อืม หลุมละสองเม็ดสองเม็ด บางคนเพิ่นก็สิปลูกเออตามคันอันนั้นล่ะเนาะแต่ว่านี่ข่อยสิ อืม ปลูกแบบใดก็ตามใจข่อยเถอะ มัน มันแห้ง เกิดมามันยากก็แท้ๆ อืม อืมใส่นิดเดียวก็บ่เบิด อืมได้หลุมหนึ่งพอ ว้า ปลูกไปจมไป มีความสุขแห้ง อืม ปลูกบ่เบิดเออเสียดายบ่ได้เอาหนังยางมามัดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นตังโอเนาะ นี่เพิ่นเอิ้นขึ้นไส้ ขึ้นช่าย ต้นขาวเพิ่นว่า ข่อยบอกขึ้นช่ายเนาะเพิ่นดอกข่อยจะเอิ้นตังโอเด้อ แต่แต่ละท้องถิ่นแต่ละภาษาก็เอิ้นบ่คือกันแม่นบ่หมู่เจ้า มันแห้งเถอะเอาควายเข้าคอกโอ้ยบอกถึงเอาควายเข้าคอกมื้อนี้ข่อยก็จะแม่นจะแม่น ผัวก็บ่อยู่ ผัวก็บ่อยู่ เจ้าของกะ ไอ้เข้าเพิ่นหลุดอะแม่พี่น้องเชือกเข้าเพิ่นหลุด แม่แม่บอกข่อยอะแม่ เชือกเข้าเพิ่นหลุดแต่เท่านี้ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย เม็ดน้อยแท้ลาว อ่า คือมันเม็ดน้อยแท้ละบัดเท่านี้ หือ เขาปลูกจังไดล่ะเม็ดน้อยเพราะปะนี่ สิให้ข่อยเฮ็ดจังได โอ้ย ย่าเราบอกว่าให้หยิบ เมื่อกี้ข่อยบอกถึงกล้วยข่อยเชือกขาดเชือกเข้าเพิ่นขาดแม่นบ่พี่น้อง เออเชือกเข้าเพิ่นขาดแต่เท่านี้ ย่าน่ะเราบอกว่า เออมันบอกกับผัวกับบ่อยู่แม่นบ่ เออข่อยก็ต้องเฮ็ดเอง บาดเทื่อเนี่ย เรื่องของเรื่องข่อยก็ต้องเฮ็ดเองแม่นบ่ ผัวบ่อยู่ อยู่แต่ข่อย ข่อยก็จับเพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่ให้จับแม่แม่บอกข่อยแม่มื้อนี้แม่เพิ่นบ่ให้ข่อยจับเด้อเจ้าว่า ข่อยก็อยากหัวอยากหัว อยากหัวเจ้าของนี่แหละ แม่บอกเพิ่นบ่ให้ข่อยจับเพิ่น ข่อยต้องมาจับเพิ่นมัดอยู่เฮือนสนเข้าเพิ่นแหมพี่น้องถ้าสิใส่ได้โอ้ยทั้งคนทั้งควายแต่ก็อยากหัวเหี้ย ลุกคุกขัวเข้าไปเลย นี่นี่ปลูกคืนทรายเด้อพี่น้องเด้อปลูกตามตามแบบฉบับข่อยข่อยบ่มาจิ้มเทื่อละเม็ดคือ คือยาละเว้าดอกข่อยมันคนมือใหญ่ตีนใหญ่สิให้ข่อยมาจับเทื่อละเม็ดเจ้าเบิง เจ้าเบิงเม็ดมาแน่ หือข่อยมือห่างตีนห่าง เนาะมูเจ้าบ่บ่ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนจ้ะทักทายกัน